สวัสดีเป็นทางการอีกทีนะคะสวัสดีค่ะคุณบุญสมนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือวันนี้นะคะบีก็มีโอกาสได้มาส่งอูมินะคะ ได้มาส่งอูมินี่ให้คุณบุญสมที่บ้านเลย คือตอนนี้ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมจริงๆเราก็จะไม่อยากเจอกันแล้วเนาะแต่นี่เผอิญว่ามีโปรโมชั่นเมื่อวานนี้นะคะ ซื้ออูมิเนี่ย8กล่องเนี่ยได้แถมของแถมนะคะ โปรโมชั่นวันที่7เดือน7นะคุณ บุญสมก็เลยสนใจก็เลยสั่งบีก็เลยมาส่งด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวรบกวนถามคุณบุญสมเนาะว่าทานอูมิเนี่ยมานานแค่ไหนแล้ว
ถ้าตั้งแต่เริ่มทานก็ ประมาณ <coughs> เกิน5 ปีแล้ว
โอ้เกิน5ปีแล้วเหรอคะ
คือทานตั้งแต่กล่องละ3,000ไง
โอ้ใช่ใช่สมัยก่อนนี้
พอเข้า มาเพิ่มเป็น3,500ผมก็เลยหยุดไปพักหนึ่ง
3,500นี่ก็ขึ้นมาได้ประมาณ3ปี
ครับ
2-3ปีเนี่ยนะคะอ๋อ
แล้วก็มาเริ่มทานเมื่อ
ค่ะ
เร็วๆนี้
อ๋อเอ๊ะมาทานกับบีมครั้งใหม่นี่ก็น่าจะเป็นเกือบปีแล้วไหม
ได้แล้ว
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะคะ
ครับ
แล้วคุณบุญสมมีโรคประจำตัวหรือมีปัญหาสุขภาพอะไรคะถึงทานอูมิอะค่ะ
เป็นโรคไตเสื่อม
ไตเสื่อมไตเสื่อมนี่ปกติแล้วเนี่ยมันจะเริ่มจาก เป็นโรคอื่นมาก่อนเนาะมันไม่ใช่อยู่ๆแล้วไตเสื่อมใช่ไหม
ก็มีความดันแล้วก็เบาหวาน
อ๋อมีความดันสูงแล้วก็มีเบาหวานมาก่อน
ครับแล้วก็ไตเสื่อม
แล้วก็เลยไตเสื่อม
ครับ
เอ๊ะเบาหวานนี่เป็นมานานยังคะ
สัก10 กว่าปีแล้วตั้งแต่ทำงาน
อ๋อเบาหวาน10 กว่าปีเมื่อก่อนนี้ตัวอ้วนใหญ่หรือไงคะเพราะตอนนี้ดูท่าทางไม่น่าจะเป็นเบาหวานฮะ
แต่ก่อนนี้หนัก <coughs> หนัก80 กว่าโล
อ๋อคือตอนที่เป็นเบาหวานนี่ก็ตัวสูงใหญ่หนัก80อย่างนี้
ครับ ครับ 84 โล
อ๋อค่ะ แล้วก็ความดันด้วย ตอนนั้น
เป็นความดันก่อน
อ๋อเป็นความดันสูงก่อน
ครับ แล้วก็ตามด้วยเบาหวาน
อือฮะ ฮะ เป็นเพราะอะไรคะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยทำงานไม่ได้ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ค่ะ
มัน ทำงานมันอดหลับอดนอนไงคือ
อ๋อ
ขับรถไฟอ่ะ
อ๋อ นี่คนขับรถไฟโอ้ นี่คุณสมบัติก่อนนี้ขับรถไฟ
มัน บางทีดึกดึกดื่นดื่นครับดึกดึกก็ต้
รถไฟไทยเนี่ยนะ อ๋อค่ะ
องนั่ง ดูทางตลอด
อ๋อ ค่ะค่ะ
ยัน ปลายทาง
อืม
ต้นทางยันปลายทาง
โอ้ขึ้นเชียงใหม่ลงภูเก็ตไอ้ลงใต้หาดใหญ่อะไรเงี้ย
บางที เวลาที่เขา ปกติเขานอนกันเราต้องมานั่งถ่างตาอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็เลย
อ๋อมันก็เลยทำให้สุขภาพเสียอย่างนี้เหรอไม่ค่อยได้ออก
ครับ นอนน้อยอะไรความดันเลยขึ้น
อ๋อพอนอนน้อยความดันขึ้นอ่ะแล้วเบาหวานเป็นเพราะว่าทานแล้วก็นั่งเป็นขับ
แล้วก็
รถไฟไม่ได้ออกกำลังงี้
เบาหวานก็คือ ทานอาหารริมทางอ่ะทานมั่วตัว
อื
เขาทำอะไรให้ก็ทาน <laughs> แล้วมันก็เป็นเองโดย
ม อืมอ๋อใช่ ฮะฮะก็คล้ายๆเหมือนพระเนาะที่แบบว่า
ปริยาย ครับใช่ใช่
มีแต่คนถวายอาหารที่แบบว่าเนาะบางทีก็เป็นแป้งเป็นน้ำตาลเป็นหวานเป็นใส่โน่นนี่มากก็เลยเป็นเบาหวานไปเหมือนพระนะคะ
ใช่ ครับ อย่างพระนี่ผมใส่บาตรเกือบทุกวันนะแต่
อ่า
ขนมหวานไม่ใส่
อ๋อค่ะได้รักษาสุขภาพให้พระด้วยเนาะโอเคคราวนี้คุณสมก็เลยพอมีโรคอย่างนี้มายาวนานแล้วในที่สุดก็เลยไตเสื่อมไตเสื่อมตอนแรกที่รู้เนี่ยคือระยะเท่าไหร่อะไรพอทราบไหมคะไตทำงานเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
หวานน้อย หวานน้อย ครับ ระยะ ต่ำสุดก็ รู้สึกจะ39
อ๋อเหลือ39%
ใช่
อ๋อ 39%ค่า
ค่า GFR
egfr 39%นี้ก็คือระยะอุ้ยเกือบจะระยะ4แล้วเนาะระยะ3แก่ๆระยะ3แก่ๆเกือบระยะ4 แล้ว
แล้วก็มาทานเนี่ย
อ๋อแล้วก็มาทานนี้ค่ะ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้65
อ้า อ๋อตอนนี้ egfr ขึ้นมา65แล้วว้าว
ครับ
yes แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ต้อง
ก็ขึ้นมาทีละหน่อยทีละหน่อย
แต่จริงๆแล้วเราก็ต้องปรับอาหารด้วยเนาะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
อาหารก็ทานมัง
อ๋อเปลี่ยนเป็นทานมังสวิรัติเลยแล้วจะมีแรงเหรอคะเพราะความจริงก็ต้องทานโปรตีนบ้างนะ
ก็พวกถั่วเนี่ย
อ๋อแล้วไข่ขาวอะไรอย่างงี้ทานได้ไหม
ก็ได้ฮะ
อ่าฮะ
มันอยู่ที่เรา
อ่าแต่ไข่ขาวนี่ควรน่าจะทานบ้างเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันก็จะได้ให้กำลังไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีแรงอะค่ะอ๋อ
ก็ทานถั่วกับผัก
ค่ะ
ผักนี่ก็มาปั่น
ฮะ ผักนี่ปั่นเพราะว่า
คือผักหลายๆอย่างรวมกันแล้วก็มาใส่เครื่องปั่น
อ่าฮะ <laughs> ทำไมขี้เกียจเคี้ยวอ่ะ
มันเคี้ยวไม่ค่อยออก
อ๋อเคี้ยวไม่ค่อยออกอ๋อผักเหนียวอ๋อเป็นฟันปลอมค่ะ
ฟันปลอม แล้วก็ เพิ่มรสชาติก็คือมะนาว
อ๋อค่ะ
แค่นั้นเอง
แล้วผักนี่เลือกเป็นสีอะไรยังไงไหมคะเลือกประเภทอะไรยังไงไหมคะ
ก็เขาบอกว่าสีเขียวห้ามทานให้สีขาวๆเพราะสีเขียวมีโพแทสเซียมสูง
อ่า อ่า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 ใช่ ใช่แต่เขียวแก่เนี่ยถ้าจะทานถ้าพวกจะทานมีโพแทสเซียมเนี่ยก็เอาไปต้มก่อนได้นะต้มเทน้ำทิ้ง
ครับครับใช่
อย่างนี้ก็จะทำให้โพแทสเซียมต่ำลงก็จะได้สลับมาทานมั่ง ไม่ต้องเบื่ออะไรอย่างนี้เอาเดี๋ยวโทษนะคะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
66ย่าง67
อ๋อ 66ย่าง67
คือ ถ้าตุลาเนี่ยที่จะถึงเนี่ยครบ67
ค่ะ อ๋อจะ67 แล้ว
เกิด 4ตุลา
อ๋อค่ะก็ สุขภาพก็ตอนนี้เลยดีขึ้นแล้วเนาะ
คือไตดีขึ้นแต่สุขภาพไม่ทราบกัน
เอ้ย <laughs> เอาแล้วไปหาคุณหมอบ่อยไหมคะ
3 เดือนครั้ง
อ๋อ3 เดือนครั้งแล้วหาคุณหมอล่าสุดนี่ผลเลือดนี่คือคุณหมอบอกว่าไตดีขึ้น
ครับ ครับ
แล้วค่ะแล้วเรื่องเบาหวานกับความดันเป็นไงบ้างคะ
ก็ ยังเยอะอยู่
อ๋อจริงเหรอนี่ขนาดทานแบบเนี้ยเหรอทานแค่ผักกับเนี่ยเหรอคะ
เมื่อ เมื่อเช้าวัดได้182
อุ้ย แปลว่าเราทานแป้งเยอะเกินไปมั่งสงสัยอ่ะ
ไม่หรอกเมื่อวานนี้ เห็นในน้อยหนามันติดคาต้นอยู่ลูกนึงทานเข้าไปขึ้นพรวดเลย
อ๋อมีน้อยหนาที่บ้าน โอ้ เหรอคะโหนี่มันได้ขนาดนั้นเลยเนาะ
คือทานไม่ได้เลยผลไม้หวาน
โอ้ค่ะอันนี้ที่นี่เป็นบ้านสวนนะคะอยู่ริมเจ้าพระยานะบีมาที่บ้านสวนที่เมืองนนท์นะคะตรงนี้เรียกว่าอะไรนะ
ปากคลองบางกรวย
ปากคลองบางกลวยนะคะบีมาส่งเนี่ยบ้านนี้อยู่ริมเจ้าพระยาตรงนี้เลยนะนี่นั่งอยู่ที่ท่าน้ำ
ถ้าฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดเขมาภิราตาราม
อ๋อตรงข้ามมาเป็นวัดเขมาค่ะ
ตรงข้ามแม่น้ำ อันนู้นก็วัดปากน้ำพิบูลสงคราม
อ๋อค่ะ อันนี้คืออยู่เจ้าพระยา
ถ้าไปนนท์ก็ไปทางเนี้ยซ้ายมือไปนนท์
ค่ะ อ๋อค่ะ
นี่เลยไปหน่อยก็พระราม7
อืมใช่เมื่อกี้บีก็ข้ามพระราม7มาวันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยว่าได้มาส่งอูมิเนี่ยถึงบ้านแล้วก็นี่คือทานแล้วไตดีขึ้นนะจนเป็น 65% แล้วโหนี่อายุ60กว่านะยังไตฟื้นขึ้นมาได้65% ใช่ไหมคะ
ไม่
65% นี่
ผมวิ่งด้วยออกกำลังกาย
อ๋อมีลู่วิ่งด้วยเหรอคะโอ้โหสุดยอดนี่ขนาดมีลู่วิ่งแล้วเบาหวานยังขึ้นเนาะแปลกจังเลย
มีลู่วิ่งมีจักรยาน ก็ข้าวก็ มื้อละช้อน
อ๋อค่ะ
มีเช้ากลางวันเย็นไม่ทาน
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
เย็นไม่ทานข้าว
ต้องทานไข่ขาวบ้างนะแล้วก็เนื้อปลาบีว่าทานบ้างนิดหน่อยก็น่าจะได้เนาะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีแรงกลัวไม่มีแรงค่ะ <laughs> ก็อันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างนะคะเป็นเคสนะคะ testimonial ที่ว่าไตเสื่อมนะคะตอนนั้นเนี่ยมีแค่35% ใช่ไหมคะ
39
39% นะคะอายุ60กว่าแล้วนะคะตอนนี้ยังฟื้นขึ้นมาเป็น 65% ได้นะคะด้วยการทานอูมิเนี่ยนะคะวันนี้
วันละซอง
วันละซองเองเหรอทานวันละสองได้นะนี่ขนาดแค่วันละซองนะคะยังขึ้นมา
ไม่ตอนนี้ก็สองได้เพราะเยอะแล้ว
เยอะใช่ วันนี้บีมาส่งทั้งหมด8กล่องนะคะ 8กล่องแล้วก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะนี่
ครับ 7,400
27,400นะคะที่คุณบุญสมจ่ายบีวันนี้บีมาส่งนะคะทั้งหมด8กล่องนะคะเพราะว่าคุณบุญสมทานมานานแล้วแล้วก็มีโปรโมชั่นพอดีแล้วก็นี่โห8กล่องนี่ทานก็ถ้าวันละ2ซองก็4เดือน4เดือนเดี๋ยวค่อยมาส่งใหม่ <laughs> นะคะงั้นวันนี้บีก็
ครับ
มา แชร์ประสบการณ์นะแค่นี้ก่อนนะคะแล้ววันหน้ามาใหม่โอเคขอบคุณค่ะคุณขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ